เพชรวันชัย ว.สังข์ประไพครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เป็นเดือนนะครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
เดชรัตน์ครับ
เราที่เดชรัตน์เนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มีคมประตักเอ็กต้า
พวกในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบเก้าครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปด
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบแปดห้าสิบเก้า
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
อืมแล้ววันนี้เราเจอกับมัจจุราช
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคย
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาป่ะ
ดูครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรอ่ะ
บูครับ
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
รับเลยครับ
ก็ไปตามสไตล์เราเลย
ครับ
เปิดโควิดมานี่เราต่อยกี่ไฟต์ละ
สามครับ
สามไฟต์แล้วไฟต์แรกนี่ต่อยที่
ที่รังสิตหมดเลย
ที่รังสิตหมดเลยเหรอ
ครับ
ก็แล้วเป็นไงบ้างครั้งแรกเป็นไงผล
ชนะน็อกครับ
อืมแล้วไฟต์ที่สอง
ก็ชนะ
ชนะเหมือนกันตอนนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับ ร้อยสิบเก้า
แล้ววันนี้ต่อยร้อย
ร้อยยี่สิบ
มีปัญหาน้ำหนักไหมอย่างงี้
ไม่มี
อย่างถ้าเข้าไปชั่งนี่มาเกินหรือมาขาดคิดว่า
น่าจะมาเกินนิดหน่อย
คือเหมือนมาวิ่งยืดกล้ามเนื้อหน่อยใช่ไหมขยับร่างกายนิดนึงแต่ก็ไม่มีปัญหาแน่นอน
ครับ
ร่างกายตอนนี้เรากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ร้อยครับเต็ม
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
เยอะ
หลักร้อยได้เนาะ
ครับ
เราคนจังหวัดอะไรครับ
ชุมพรครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี่นะ
เออเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้เต็มที่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวมาน้องชายครับ